น็อต วิศรุตเลือกเพลงนี้ฉลองวันเกิดชมพู่อารยา คลั่งรักภรรยามาก คลั่งรักภรรยามาก มาแล้วค่ะปาร์ตี้ฉลองวันเกิดของซุปตาตัวแม่ชมพู่อารยาเอฮาเกต กับกลุ่มเพื่อนสนิท พร้อมด้วยคุณสามีสุดหล่อน็อต วิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์ที่นัดรวมตัวไปสังสรรค์ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ไปโฟกัสกันที่เพลงสาบานได้เลย ที่คุณสามีเลือกใช้ประกอบภาพชุดนี้ ซึ่งมีเนื้อร้องว่าสาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังออนอย่างงอนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน งานนี้ทำเอาถูกแซวฉ่ำๆมากมาย เช่น เพลงคือถูกต้องค่ะพี่ เป็นเพลงสาบานที่เชื่อถือได้ ฟ้าไม่ผ่าแน่นะ ฟังเพลงแล้วรู้สึกพอตกหลุมรักแม่ไม่เปลี่ยน เพลงพอแบบโรแมนติกสุดๆ พอจะหยุดรอกี่โมงคะ เป็นต้น